แต่แต่ที่มาจงเบืองลำถูกขากรมจะไปแกงควยแขนถูกากรมาเีมจับอนและได้ตืนได้บดอยดถ้ามีแมงกับบิ๊กเนี่ยโอ้ยสองวันนี้เราไได้กันถึงตะวันจังเลยคุณยืนแงไปก็ไ้ัเลยว่ามันเลยเอาเนี่ยมันเป็นสาวคุ ก็เป็นล้ำลวงฟังก่อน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 เลยด่าโอ้ยชอบวันนี้ชอบวันนี้ จ้า้ำขันจ๋าเรื่องน้เสีิดาสีเสือคือแมวดอกเรือนันบานอยู่ต้นมะเ้งนจาเร้อนนโก้นกย่างกํานันเจ้าคือขาัจาเ้บอุ้ง้เนามาคือเป็นจาได้เพราะว่าไปสู่วัญใช่ไหมป้า้าน้านบ้าน้านอยบานจอย ได้ยินไหมเนี่ยปกติไปสู่วันนี้มันก็มีหมอแคนไปด้วยไปงานอะไรแบบนี้พอสู่วันเสร็จกูพูดว่าล้านล้านล้ๆลนลนลไม่ลับ่เอ้ยของกินมาดกเอ้ยดอกกรเดึ่เต๋อลับรอกสัะมังคนน่ากิน จะมีไวยเลยสงขาหนูใช่นี่นี่บ่มีด่างแม่แห่งจะสนมเลยบ่กเองก็เ้เจ้าอยู่ในของีเป็นแก้วของดำดเจ้าเป็นทาโอได้เสโอ นำดังเก้ากำมีท่านเก่าที่เป็นมามีมารดากบะมุชายอยู่สบายห้อยะนมาาเดือนหกข้อยมาฆ่าตนกระเถมไทยลูก้ายกะเกกะไทยหน้าได้ว่าซอยโอ้จะข่าคุณหรือเนี่ยย้อไปเอาของเข้าใหญ่ๆมาตเดินเสมาไปไทยหน้าเดิอลูกลามานดากรามหญ่า พ่อเมาแล้วมั่นดาก็ลงนอนตกเป็นมือไม่เจ้งป่าระเจ้งสว่างค่ะไม่ก็ไม่ต้องไปวัดอันนี้มันแบดหมดแน่เลยไม่ต้องไปวัดใช่ไหมเดี๋ยวมันไปนาสายนูกไส้ก็ถือเอาได้ใครกับภาพโอ้ยคันเอาลืมก่อนจ้ํดีมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิด ได้เป็ดมาตัวนึงสิเป็นเอาเป็ดไปไหว้พุ่นแป่ครูที่ต้องก็บอกเพื่อนงหน่อยอันนี้ตามาครูเป็ด <c oughs>